722197 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 82 263 398 263 398 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 83 130734 130734 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 84 730086 730086 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 85 452835 452835 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 86 314719 314719 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 87 121983 121983 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 88 684061 684061 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 89 876447 876447 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 90 578683 578 6 11 885682 885682 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 92 438472 438472 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 93 450181 450181 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 94 856619 856619 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 95 304278 304278 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 96 756985 756985 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 97 797858 797858 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 98 969069 969069 ออกรางวัลที่ 5 ครั้งที่ 99 905652 905652
สำหรับสีสุดท้ายค่ะ สีเขียวค่ะ อุปกรณ์วงล้อติดต่อกันไป50รางวัลค่ะ
ผู้ให้เกียรติมาร่วมหมุนวงล้อเป็นบุคลากรจากสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์การมหาชนครับ พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 4ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 1 เลขที่ออก 302011 302011 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 2 318159 318159 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 3 625828 625828 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 4 437722 437722 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 5 933578 933578 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 6 053892 053892 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 7 651488 651488 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 8 725948 725948 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 9 325286 325286 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 10 610859 610859 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 11 604366 604366 ออกรางวัลที่ 4 ครั้งที่ 12 063321 063321 ออกรางวัลที่4ครั้งที่13 496 586 496 586 ออกรางวัลที่4ครั้งที่14 408 346 408 346 ออกรางวัลที่4ครั้งที่15 609 776 609 776 ออกรางวัลที่4ครั้งที่16 143 678 143 678 ออกรางวัลที่4ครั้งที่17 789 093 789 093 ออกรางวัลที่4ครั้งที่18 129 742 129 742 ออกรางวัลที่4ครั้งที่19 454 535 454 535 ออกรางวัลที่4ครั้งที่20 088 212 088 212 ออกรางวัลที่4ครั้งที่21 876 684 876 684 ออกรางวัลที่4ครั้งที่22 872 116 872 116 ออกรางวัลที่4ครั้งที่23 800 333 800 333 ออกรางวัลที่4ครั้งที่24 702 504 702 504 ออกรางวัลที่4ครั้งที่25 346 068 346 068 ออกรางวัลที่4ครั้งที่26 713 480 713 480 ออกรางวัลที่4ครั้งที่27 450 097 450 097 ออกรางวัลที่4ครั้งที่28 798 955 798 955 ออกรางวัลที่4ครั้งที่29 872641 872641ออกรางวัลที่4ครั้งที่30 119503 119503ออกรางวัลที่4ครั้งที่31 222848 222848ออกรางวัลที่4ครั้งที่32 064964 064964
ออกรางวัลที่สี่ครั้งที่ 32 064 964 0
ออกรางวัลที่4ครั้งที่ 33 586556 586556ออกรางวัลที่4ครั้งที่34 470098 470098ออกรางวัลที่4ครั้งที่35 527626 527626ออกรางวัลที่4ครั้งที่36 928126 928126ออกรางวัลที่4ครั้งที่37 056479 056479ออกรางวัลที่4ครั้งที่38 014861 014861ออกรางวัลที่4ครั้งที่39 710783 710783ออกรางวัลที่4ครั้งที่40 945648 945648ออกรางวัลที่4ครั้งที่41 533037 533037ออกรางวัลที่4ครั้งที่42 878459 878459ออกรางวัลที่4ครั้งที่43 205041 205041 ออกรางวัลที่4ครั้งที่44 877 824 877 824 ออกรางวัลที่4ครั้งที่45 566 714 566 714 ออกรางวัลที่4ครั้งที่46 987 393 987 393 ออกรางวัลที่4ครั้งที่47 945 826 945 826 ออกรางวัลที่4ครั้งที่48 598 277 598 277 ออกรางวัลที่4ครั้งที่49 542 186 542 186 ออกรางวัลที่4ครั้งที่50ครั้งสุดท้าย 704 274 704 274
รางวัลที่ 4 ออกไปครบแล้วนะคะ รางวัลที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 และที่ 5 ออกไปครบแล้ว ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขหน้า 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 3 ตัว 2 ครั้ง รางวัลเลขท้าย 2 ตัว 1 ครั้ง และรางวัลที่ 1 ด้วยอุปกรณ์ออกรางวัลนนทรี 1 โดยวิธีหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลให้ลูกบอลหมายเลขคละกัน แล้วจึงเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าสำหรับรางวัลพิเศษสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข 3 หลักจะออกเป็นลำดับสุดท้ายค่ะการออกรางวัลด้วยวิธีนี้ผู้ทำการออกรางวัลจะเป็นกรรมการทั้งหมด โดยท่านประธานจะเสี่ยงจับหมายเลขกรรมการขึ้นมา 6 ท่าน ว่ากรรมการท่านใดจะได้เป็นผู้ออกรางวัล ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังนำหมายเลขกรรมการเข้าใส่ในภาชนะพลาสติกทรงกลม เพื่อให้ท่านประธานเสี่ยงจับขึ้นมาครั้งละ 1 หมายเลขค่ะ ท่านประธานเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะคะ กรรมการท่านแรกนะคะ ได้แก่กรรมการหมายเลข 3 ค่ะ กรรมการบริหารสมาคมฟุตวอลเลย์แห่งประเทศไทย พันเอกพิเศษนพเก้าศรีบุญเรืองค่ะ กรรมการท่านที่ 2 ได้แก่กรรมการหมายเลข 4 ผู้แทนภาคประชาชน พนักงานบริษัทเอกชน คุณอนงพรตรีธานนท์ค่ะ กรรมการท่านที่3นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข7ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดินคุณนันทพรคงกิจภากรค่ะ กรรมการท่านที่4นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข6ผู้แทนกระทรวงการคลังผู้อำนวยการส่วนบริหารงานบุคคลสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังคุณสวนีเผือกสำลีค่ะ กรรมการท่านที่5นะคะได้แก่กรรมการหมายเลข8ผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยในอำเภอหนองหญ้าปล้องจังหวัดเพชรบุรีคุณสุรพันธ์สิทธิชัยค่ะ และกรรมการท่านที่6ท่านสุดท้ายนะคะได้แก่กรรมการหมายเลข1คุณคณากิตยาธิคุณนะคะผู้อำนวยการกองงานนายกรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีค่ะ เมื่อได้กรรมการออกรางวัลครบแล้วนะคะต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบบัตรหมายเลข1ถึง6ให้กรรมการออกรางวัลท่านละ1หมายเลขเพื่อติดบัตรไว้ที่บริเวณอกเสื้อด้านซ้ายค่ะ การออกรางวัลในวันนี้นะคะเป็นการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบใบจำนวน80ชุดชุดละ1ล้านฉบับสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักแบบดิจิทัล26ชุดชุดละ1ล้านฉบับรวมเป็น106ล้านฉบับราคาฉบับละ80บาทค่ะและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักท่านที่ถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล6หลักและสลากกินแบ่งรัฐบาลตัวเลข3หลักจะต้องชำระค่าอากรแสตมป์ในอัตรา1บาทของเงินรางวัลทุก200บาทหรือเศษของ200บาทและท่านที่ถูกรางวัลสลากการกุศลจะต้องชำระภาษีหักหน้าที่จ่ายในอัตราร้อยละ1บาทของเงินรางวัลค่ะ ขณะนี้กรรมการทั้ง6ท่านติดบัตรเรียบร้อยแล้วนะคะและจะขึ้นไปยืนประจำอุปกรณ์ออกรางวัลตามหมายเลขที่แต่ละท่านนั้นได้รับค่ะ จากนั้นท่านประธานกรรมการร่วมกับเจ้าหน้าที่จากกลุ่มงานเก็บกู้วัตถุระเบิดจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะตรวจอุปกรณ์ที่ใช้ในการออกรางวัลด้วยเครื่องตรวจโลหะแบบมือถือหากตรวจพบโลหะจะส่งสัญญาณเสียงพร้อมแสดงสัญญาณไฟค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่จะใช้ในการออกรางวัลนะคะประกอบด้วย 1. ภาชนะพลาสติกทรงกลม 2. ตลับพลาสติกทึบแสงแบบเกลียวชุดละ10ตลับใช้บรรจุลูกบอลหมายเลข 3. ลูกบอลหมายเลขที่มีหมายเลข0ถึง9ลูกละ1หมายเลขชุดละ10ลูกค่ะ